สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่เข้ามาติดตามเข้ารับชมนะครับ ช่องบ่าวยันต์คนโก้นะครับ พาพี่พาน้องมากินข้าวนี่นะ บ่ มาเลยจ้า เย็นแล้วครับ บ่ฮ้อนครับ เย็นแล้ว มันหิวแซ่บคือเก่า สำบายดีกันทุกคนบ่ครับ สบายดีทุกคนเนาะ หรือว่าโควิดจะมาอีกแล้วติ โควิดรอบสองแล้วติ มีแต่โรคแต่ภัยพี่น้องเอ้ย ต่างประเทศเพิ่นอยู่ยาก กฎเพิ่นเข้มกว่าเมืองไทย ที่ FC เข้าไปเบิ่งนะครับ ที่ผู้ติดตามนำกัน กฎยุ่งยากกว่าบ้านเฮาเนาะพี่น้อง พี่น้องทางต่างประเทศนะครับ ก็เว้าให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดการอยู่โควิดนะครับ เฮ็ดคลิปก็ได้ครับพี่น้อง คือทางคนไทยนี่ก็อยากรู้คือกันนะครับ เป็นการคลิปหนึ่งครับ เป็นการในช่วงโควิดจั่งซี้ หรือการทำงานจั่งซี้ครับ พี่น้องมีแต่ทางต่างแดนนะครับ อยู่ดีกันสำบายบ่ครับ มีแต่เพิ่นว่าหนาวครับ หนาวแฮงครับ พี่น้องทางเมืองนอกเมืองนาเพิ่นครับ ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชม เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ช่องบ่าวยันต์ ดีใจหลายครับ มีพี่มีน้องเข้ามาเบิ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ น่ารักทุกคนเลย ส่วนมากมีแต่ผู้สาว ผู้สาวเฮ็ดช่องยูทูบเนาะพี่น้อง ผู้ชายบ่ค่อยมี เป็นผู้สาวทางต่างประเทศ สวัสดีทุกช่องนะครับ ทุกช่องทุกคนนะครับ นี่ก็ทางฝรั่งนะครับ เพิ่นคอมเมนต์มาก็ตอบบ่เป็น <laughs> ต้องหัดเรียนนะครับ ทางเมืองนอกเพิ่นเข้ามาเบิ่งคือกันครับ ผมไปพ้อจุดหนึ่งนะครับ สำหรับพี่น้องที่กำลังเริ่มครับ กำลังเริ่มทำยูทูบนะครับ ทำยูทูบใหม่คือบ่าวยันน่ะ เริ่มใหม่หรืออาจจะท้อนะครับ บ่มีไผคอมเมนต์ บ่มีไผเบิ่งนะครับ บ่าวยันก็เลยเฮ็ดอันจั่งซี้ครับ เข้าไปคอมเมนต์นะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับ แสดงความคิดเห็นนะครับ กดไลค์ทุกคน ทีนี้ในช่วงเบิ่งในช่องยูทูบที่เพื่อนๆ นะครับ เราก็กดติดตามไปเรื่อยครับ กดติดตามไปเรื่อยนะครับ แล้วแต่เพิ่นสิกลับมาติดตามเรานะครับ มันส่วนมาก <coughs> ช่วยกันไปนะครับพี่น้อง คือทางซุมเราก็เริ่มต้นใหม่นะครับ คือนักเรียนใหม่เนาะ นักเรียนใหม่เริ่มเฮ็ดยูทูบใหม่ครับ เป็นกำลังใจนะครับ สู่ทุกคน บ่าวยันก็แนะนำก็จะดีนะครับ แต่ที่เนี่ย เขาเฮ็ดจั่งซี้แหละครับพี่น้อง เฮ็ด กดติดตามกันครับ พอมีคอมเมนต์หนึ่งปุ๊บ ก็เข้าไปใคร เข้าไปเข้าช่องเพิ่นนะครับ ก็กดไลค์นะครับ กดเยี่ยม <coughs> กดเลย กดติดตาม ติดตาม ติดตาม ติดตามไปเรื่อยครับ ผมติดตามไปเรื่อย บ่ คือความหมายคือเพิ่นก็เป็นศิษย์พี่นะครับ ศิษย์พี่ ศิษย์อาจารย์ ที่เพิ่นผ่านมาแล้วนะครับ ที่ทางยูทูบนะครับ เพิ่นก็เริ่มจากศูนย์คือกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ แต่บางคนก็บ่ได้เข้ามาคอมเมนต์นะครับ เพิ่นอาจ สมมุติว่าช่องเพิ่นเยอะครับ เพิ่นอาจจะมาแค่กดหัวใจนะครับ กดเยี่ยมนะครับ มัน แต่ก็อย่าไปท้อนะครับ เฮ็ดคือบ่าวยันนะครับ คือกำลังใจ เราจะทำ ชาวทำยูทูบนะครับ เฮ็ดมีความหมั่น มีความขยันนะครับ เฮ็ดไปโลดครับ ถ้าวันหนึ่งนะครับ ถ้าพี่น้องนะครับพี่น้อง มีไอเดียดีๆหรือว่าลองเฮ็ดคลิปนี่เบิ่ง สิ่งที่บ่คาดคิดมันอาจจะ กลับก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็อยู่ในกฎของ YouTube นะครับ แต่ว่าเราเฮ็ดแบบ ไอเดียแบบแปลกๆหรือสายฮาสายหยังก็ได้ครับ ช่องบ่ยันบ่ค่อยเน้น ก็บ่รู้นะครับก็บ่ได้ <laughs> บ่แม่นว่ากินอย่างเดียว หรือบ่แม่นว่าเที่ยวอย่างเดียวนะครับบ่แม่นว่าคิด จะคิดอิหยังนะครับคิดจั่งใดก็เฮ็ดไปเลยนะครับ จึงว่าในคลิปนี้ ทำใบขับขี่จั่งซี้ถ้าพี่น้องไป ใบขับขี่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้หรือเมืองนอกจั่งซี้ ผมก็คิดว่าในความคิดผมว่า ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเผื่อบางคนก็พี่น้องก็อยากรู้นะครับ ที่อาจจะมาเปรียบเทียบกันนะครับเปรียบเทียบกันว่า ว่าจังหวัดนั้นนะครับประเทศนั้นประเทศนี้ประเทศไทย พี่น้องนั้น เฮ็ด ใบขับขี่จั่งซี้เราก็ได้รู้นะครับ ก็ได้ศึกษานะครับหรือว่าพี่น้องเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ ต่างประเทศต่าง แดนนะครับหรือเฮ็ดงานอิหยังก็ตามนะครับปลูกผักปลูกมีนะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเรา เฮ็ดไปโลดครับ มีช่วงหนึ่งบ่าวยันท้อนะครับก็คือ บ่ค่อยอยากเฮ็ดนะครับ แต่ ก็ลุกขึ้นใหม่นะครับมี FC เพิ่นขึ้นมาอย่าท้อสู้ๆไปนะครับคือกำลังแรงใจนะครับกำลังแรงใจ มันก็ชื่นขึ้นมาเพิ่นก็แนะนำว่าลองนี่เด้อ ลองไปคอมเมนต์พอรู้จบไปลองคอมเมนต์แล้วผมก็คอมเมนต์อยู่เรื่อยนะครับแต่ว่า บ่ได้ไล่ติดตามผู้ใดนะครับ ทีนี้ผมก็เลย ปกติผมก็คอมเมนต์อยู่แล้วครับ ก็บ่ได้ติดตามต่อที่นี่ ผมแนะนำช่องทางนะครับคือสมมุติว่ามีเพื่อน FC นะครับเขามาติดตามคนหนึ่งก็เข้าไปช่องบ้านเพิ่นนะครับ แล้วก็ ไปติดตามต่อครับต่อเป็นโซ่เป็นโซ่เลยครับพี่น้อง เอาต่อเป็นโซ่เป็นโซ่เลย ที่นี่ เขาก็มีเพื่อนนะครับมี FC เขามาติดตามมาส่องเขาเพิ่มจาก1 1เป็น2เป็น3เป็น4นะครับ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะครับสำหรับ ชาว YouTube นะครับเฮ็ดใหม่ของเรานะครับ เริ่มต้นเป็นกำลังแรงใจนำกันครับสู้ไปนำกันครับผ่านไปนำกันครับ คือจุดมุ่งหมายอันเดียวกันนะครับ <coughs> ต่างคนต่าง ซอยกันครับ คือจั่งของบ่าวยันเนี่ยก็เริ่มใหม่นะครับ ก็คือดันให้รุ่นพี่นะครับ ดันให้รุ่นพี่เพิ่นผ่านไป ทีมเฮาชาวเฮาเริ่มใหม่เฮาก็ ดันกันไปครับพร้อมเพรียงดันยู้กันไปกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับ ไม่ว่าถ้า คือจั่ง ถ้าเฮาไปแชร์ใน ลงเฟซนะครับเดี๋ยวเขาเดี๋ยวก็ เพิ่นก็รบกวนเพิ่นนะครับเกรงใจเพิ่นเนาะเฮาบ่อยากแชร์หรอกทีมของ YouTube เฮา ก็โดนๆจั่งแชร์ทีครับ แชร์บ่อยหลายก็ ย้านเพิ่นรำคาญเนาะนะ ข้าจะบอก <laughs> มาพี่น้องนะกินข้าวนำกันนะครับ แนะแนวนะครับ สิ่งแลกเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ แลกเปลี่ยนกันไปมีหยังดีเฮาก็บอกกันไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับถ้าลองเฮ็ดเบิ่งแล้วมันบ่ดีเฮาก็บ่เฮ็ดนะครับ เมื่อเราอยากเฮ็ดแล้วมันก็มีคนมีเพื่อนมากขึ้นนะครับอยากให้เพื่อนๆ FC ที่กำลัง เริ่มเฮ็ดใหม่นะครับบางคนเพิ่นผ่านมาแล้วผ่านเฮานี่เริ่มเฮ็ดหลักสิบหลักสิบหลักร้อยไหนจะหลักพันนะครับอีกยาวไกลนะครับ <coughs> เป็นกำลังแรงใจนะครับสู้ทุกคนนะครับ สู้ๆต่อไปนะครับชาว YouTube หรือ FC นะครับทาง Facebook ทางนะครับมาติดตามก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะครับก็จะมีสาระแหน่หรือการกินแหน่นะครับจังมายั่นครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนะครับสู้ๆต่อไปนะครับสำหรับชาว YouTube ของเฮาแล้วก็ขอบคุณนะครับที่กำลังแรงใจนะครับ ชาวทาง Facebook นะครับ FC ทาง Facebook ที่มาติดตามรับชม ขอให้มีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรง หาเงินมันๆนะครับสวัสดีครับ บาย